อัปเดตล่าสุดค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากอิทธิพลของลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อีสานและตะวันออกรับมือฝนตกหนักค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้